ที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษขอต้อนรับคณะอนุกรรมการประเมินการตรวจมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ แปด ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center GECC ดังนี้ เกณฑ์ด้านคุณภาพ ที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดได้จัดทำแบบสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ โดยจัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลในการออกแบบบริการของที่ทำการปกครองอำเภอ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ เพื่อประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนางานบริการที่ทำการปกครองให้เกิดประโยชน์ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ โดยนำผลสรุปความต้องการของผู้มาใช้บริการมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงการให้บริการ และรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบ อาทิ การจัดทำโครงการปฏิบัติงานไม่พักเที่ยงด้วยใจบริการ การจัดที่นั่งพักคอยสำหรับประชาชน จัดเจ้าหน้าที่และจัดทำเอกสารไว้ให้ประชาชนตรวจสอบเอกสาร หลักฐาน ณ จุดบริการประชาชน ทางเข้าที่ว่าการอำเภอ และในห้องกลุ่มฝ่ายต่างๆ พร้อมทั้งจัดทำเอกสาร checklist ที่ทำจากกระดาษ reuse ไว้บริการประชาชน การให้บริการโดป้าฟรี Wi-Fi แก่ผู้มารับบริการ รวมถึงการเปิดช่องทางประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์ เพจ Facebook ที่ว่าการอำเภอ แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นต้น จากนั้นได้มีการนำผลจากการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงการให้บริการประชาชน จนบังเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง และการให้บริการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว สามารถลดต้นทุน ลดการสูญเสีย และเกิดคุณค่าที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ เช่น การจัดทำผังติดตามปัญหาและอุปสรรคการให้บริการ และนำมาสู่การแก้ไขปัญหาการให้บริการ ติดตามปัญหารับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มงาน บุคลากรในอำเภอและประชาชน ผู้รับบริการผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ผลการวิเคราะห์ความต้องการของผู้รับบริการ หรือประชาชน ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ตู้แสดงความคิดเห็นของผู้รับบริการ การสะท้อนการให้บริการจากผู้รับบริการต่อเจ้าหน้าที่เอง และจากการสังเกตความพอใจหรือการพูดคุยกับผู้รับบริการ จากนั้นจะดำเนินการบันทึกวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคจากการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดไปรายงานผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้น และมีการนำผลการดำเนินการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานจนบังเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง เกณฑ์คุณภาพด้านบุคลากร มีการเก็บรวบรวมข้อมูล และวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการในช่วงพักเที่ยง หรือช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก โดยที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดได้จัดรวบรวมสถิติในการให้บริการในแต่ละประเภทและช่วงเวลา ปรากฏผลว่ามีช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทุกกลุ่มงานมีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก และในช่วงเวลาพักเที่ยงก็จะมีผู้มาใช้บริการจำนวนหนึ่ง จากการวิเคราะห์และพิจารณาสถิติในการให้บริการแต่ละประเภทงานและช่วงเวลา ประกอบกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดแล้วเห็นว่าการให้บริการประชาชนยังคงต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เนื่องจากพบว่าผู้มาใช้บริการในแต่ละวัน ส่วนมากจะมีพฤติกรรมในการเดินทางมารับบริการเป็นระยะระยะ โดยไม่ได้เดินทางมาพร้อมกันเป็นจำนวนมาก จนเกิดความหนาแน่นในการรับบริการแต่อย่างใด ส่งผลให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามขั้นตอนและกระบวนงานอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดได้มีคำสั่งมอบหมายงานในหน้าที่ความรับผิดชอบในที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดอย่างชัดเจน อีกทั้งมีการจัดสรรอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ให้มีความเหมาะสมเพียงพอกับจำนวนผู้ใช้บริการในช่วงเวลาที่มีผู้บริการหนาแน่น โดยจัดทำคำสั่งมอบหมายหน้าที่อยู่เวรปฏิบัติงานให้บริการนอกเวลาราชการ เพื่อบริการประชาชนเพิ่มเติมในช่วงเวลาที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่นจากนั้นจะดำเนินการบันทึกวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคจากการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดนำไปรายงานผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้น และมีการนำผลการดำเนินการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานจนบังเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้ว ยังมีการสร้างแรงจูงใจแก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงาน นอกเหนือจากการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนปกติ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในหน้าที่รับผิดชอบ และช่วยกระตุ้นการทำงานของเจ้าหน้าที่ ให้มีการพัฒนาศักยภาพในการทำงานดีมากยิ่งขึ้น เช่น มอบใบประกาศแก่เจ้าหน้าที่ดีเด่น มอบของขวัญเนื่องในวันสำคัญของบุคลากร เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติราชการ เช่น วันเกิด คลอดบุตร แต่งงาน เป็นต้น นอกจากนั้นแล้ว ยังสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่มีทักษะในการให้บริการ สามารถริเริ่มและพัฒนาการให้บริการจนเกิดความประทับใจแก่ผู้มารับบริการ เช่น สามารถตอบคำถามพื้นฐานการให้บริการ สามารถแก้ไข และรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีการสื่อสารและช่วยเหลือผู้รับบริการด้วยไมตรีจิต โดยจัดทำคู่มือการให้บริการพื้นฐาน คู่มือตอบคำถามที่พบบ่อย และส่งเจ้าหน้าที่เข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการให้บริการ เมื่อเจ้าหน้าที่นำข้อเสนอแนะจากผู้ใช้บริการ ข้อคิดเห็นของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน รวมถึงสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหาการให้บริการที่เกิดขึ้นเป็นประจำ มาพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากภารกิจของหน่วยงาน เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย มีความรวดเร็ว และจัดการปัญหาการให้บริการได้ดีมากยิ่งขึ้น จนนำไปสู่การสร้างความประทับใจของผู้มาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ป่วยติดเตียง คนชรา ผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยจัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ Mobile Unit เพื่อบริการจัดทำบัตรประชาชนนอกสถานที่ การพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพของที่ทำการปกครองอำเภอ ให้เอื้ออำนวยความสะดวกต่อผู้พิการและผู้สูงอายุ การดูแลความสะดวกและความสะอาดของห้องสุขาและจุดพักคอยต่างๆ การให้บริการ One Stop Service การยื่นคำร้องบริการของหน่วยงานอื่นๆ จากเว็บไซต์ทางรัฐและอำเภอ ดอท คอม การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์และติดตามสถานะคำร้องผ่านระบบออนไลน์ เกณฑ์คุณภาพขั้นสูง กรณีเกิดข้อร้องเรียนในการให้บริการ ข้อร้องเรียนนั้นได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ ที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดมีการจัดการข้อร้องเรียนในการให้บริการแบ่งเป็นสามกรณี ดังนี้ หนึ่ง มีการประชาสัมพันธ์ช่องทางการตอบปัญหาหรือข้อร้องเรียนในการให้บริการผ่านทาง Facebook Fanpage และ ไลน์ Official และจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบปัญหาผ่านช่องทางกระดานถามตอบของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย และ Call Center หนึ่งห้าสี่แปด ซึ่งทุกปัญหาที่เข้ามาจะได้รับการแก้ไข ดำเนินเรื่องต่อและตอบคำถามร้อยละหนึ่งร้อย รวมถึงมีการจัดลำดับสถิติของปัญหาที่มีการถามเข้ามามากที่สุดด้วย สอง มีศูนย์ดำรงธรรมอำเภอและฝ่ายความมั่นคง ซึ่งเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เป็นหน่วยรับเรื่องร้องเรียนและแก้ไขปัญหา โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเรื่องร้องเรียนจำนวน สี่สิบแปด เรื่อง และข้อร้องเรียนดังกล่าวได้รับการแก้ไขปัญหาจนเป็นที่ยุติครบทั้ง สี่สิบแปด เรื่อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สาม กรณีมีการร้องเรียนหรือสอบถามข้อสงสัยผ่านช่องทางสื่อเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage และระบบ ไลน์ Official ที่ทำการปกครองอำเภอ จะดำเนินการหาข้อมูลและเร่งรัดตอบข้อร้องเรียน หรือข้อสงสัยโดยไม่ชักช้า อีกทั้งได้นำข้อร้องเรียนและปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการให้บริการมากำหนดแนวทางการให้บริการเช่น พัฒนา Service Mind ของผู้ให้บริการ การปฏิบัติงานด้วยคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นต้น ที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดมีการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการบริการหลักของหน่วยงานในรูปแบบดิจิทัล โดยมีการกำหนดสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบต่อชุดข้อมูล การบริหารและกระบวนการจัดการคุ้มครองข้อมูล มีมาตรการในการควบคุม วัดผลในการบริหารจัดการข้อมูล กำหนดนโยบายหรือกฎเกณฑ์ข้อมูล และจัดทำคำอธิบายชุดข้อมูล อาทิ ระบบ อี โดปา License ในการออกใบอนุญาตทางปกครอง ระบบสารสนเทศการจัดเก็บข้อมูลกำนันผู้ใหญ่บ้าน การจัดเก็บเอกสารข้อมูลเก่าของใบอนุญาตทางปกครอง เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน โดปา Citizen Service ที่ให้การขอใบอนุญาตต่ออายุใบอนุญาต ระบบการให้บริการงานทะเบียน การจัดเก็บเอกสารในรูปแบบดิจิทัลบน Google Drive ของหน่วยงาน การรายงานผลการดำเนินงานต่างๆในระบบ เอ็ม โอ ไอ War Room เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการที่หน่วยงานมีช่องทางบริการที่เข้าถึงง่ายสะดวกและเหมาะสม ที่ทำการปกครองอำเภอศิลาลาดมีภารกิจเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ การอำนวยความเป็นธรรม การปกครองท้องที่ การอาสารักษาดินแดนและการทะเบียน เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัย ได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว และให้เกิดความสงบสุขในสังคมอย่างยั่งยืน บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ประชาชน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อย่างไรก็ตาม ผู้รับบริการของที่ทำการปกครองอำเภอ มีความหลากหลาย และแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ มีกลุ่มผู้รับบริการเฉพาะเจาะจง จึงมีความจำเป็นต้องมีการจัดบริการช่องทางพิเศษตามความเหมาะสมของผู้มารับบริการ ในการเพิ่มความสะดวกและความรวดเร็วในการให้บริการแก่ประชาชน โดยมีการจัดช่องทางพิเศษสำหรับให้บริการ เช่น ช่องทางสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ ช่องทางสำหรับผู้จองคิวนัดหมายการรับบริการล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ ช่องทางสำหรับการคัดสำเนาเอกสารราชการ ช่องทางเคาน์เตอร์อำเภอยิ้ม โดยช่องทางพิเศษข้างต้น สามารถเพิ่มความสะดวกและลดระยะเวลาการรอคอย ลดความแออัดในจุดบริการหลัก การรอคิวสำหรับกลุ่มที่มีข้อจำกัด เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ หญิงตั้งครรภ์ หรือผู้ที่มีเวลาจำกัด ส่งผลให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจและความไว้วางใจจากผู้มารับบริการ ที่มีประสบการณ์ที่ดีจากการใช้บริการที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการโดยเฉพาะ และในโอกาสนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอผลงาน และขอรับคำแนะนำจากคณะอนุกรรมการประเมินการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ แปด ทุกๆท่าน ขอขอบพระคุณครับ